เขาบอกเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คือเด็กอะ เด็กน่าจะอยู่ชั้นป .6 ป .5 ป .6 นี่แหละคือเหมือนจะเล่นเกมติดเกมมาสมัยก่อนนะพอติดเกมปุ๊บแต่อยู่แต่ร้านเกมใช่ไหม ทีนี้ก็ไม่สนใจการเรียนกลับไปบ้านพ่อแม่เขาก็อยู่แถวแถวโรงเรียนนั่นแหละ การเรียนอะไรก็ตกต่ำเขาก็ว่าลูกเขาที่ว่าเนี่ยทำไมไม่ตั้งใจเรียนอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะ กลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดอื่นแล้วไปอยู่แถวระยองแถวอะไรแล้วมันอยู่แถวนี้เล่นแต่เกมอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ด้วยผลการเรียนมันตกต่ำเนี่ยเด็กมันก็คิดมากเลยพอเด็กมันโดนว่าใช่ไหม
โดนด่าเลยแหละ
ก็หนีออกจากบ้านเลยพ่อแม่เขาก็ตามสุดท้ายเนี่ยเด็กมันขึ้นไปชั้นบนอาคารเนี่ยขึ้นไปชั้น6มันกระโดด
โอ้
ตกลงมาตาย พอตกลงมาตายปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นนะเขาก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทำไงอ่ะก็ โอเคพ่อแม่ก็มารู้ว่าอ๋อฉันผิดเองไปว่าลูก